สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แฉเละ เป็นแค่ตาแก่ขี้เมา อัจฉริยะ แฉยับ คาดพูดถึงอดีตผู้พิพากษา บอกเป็นแค่คนแก่ขี้เมาหิวแสง อัจฉริยะพูดถึงขี้เมาคนหนึ่ง ขี้เมาคนนี้พูดคุยกับคุณแม่ว่าไม่เห็นมีหลักฐานอะไรเลย ระหว่างที่ไปประชุมกับผมที่เซฟเฮาส์ ผมได้เอา XO ของเก่าเก็บไว้ 30 ปีที่แล้วไปให้เป็นของขวัญ วันนั้นคิดว่าขี้เมาจะมาช่วยในคดีแตงโม แต่เปล่าเลย ขี้เมามาถึงก็สั่งเบียร์ขวดกับกับแกล้ม กินหมดสั่งเพิ่มอีกขวด ไม่สนใจอะไร ไม่สนใจหลักฐานที่เราเปิด หลังจากนั้นก็บอกกลับบ้านดีกว่า นัดเพื่อนไว้จะกินเหล้า ตนจำได้เลยว่าครั้งแรกไปออกรายการโหนกระแส ขี้เมาคนนี้มั่นใจว่าเป็นคดีฆาตกรรม แต่วันนี้เราได้ยินขี้เมาคนหนึ่งบอกว่า นับตั้งแต่มาดูแลคดีไม่ปรากฏหลักฐานอะไรเลยว่าเป็นคดีฆาตกรรม จึงเป็นเหตุผลที่จะต้องไปถอนคำฟ้องตนที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ตนไม่ได้ซีเรียสที่ขี้เมาคนนี้ไม่อยู่กับร่องกับรอย เพราะวันๆเอาแต่กินเหล้าเมาหยำเป และพูดทิ้งท้ายอีกว่า คุณไม่เคยเห็นอะไรของเราเลย ไม่สนใจอะไรเลยคดีแตงโม จะถอนเมื่อไหร่ก็ถอน ถอนเมื่อไหร่ก็จบ คนเหล่านี้ไม่ได้มาช่วยจริงๆ มาแบบปลอมๆ มาเพื่อต้องการแค่หาแสงและเงา งานนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการพูดชื่อ แต่โลกโซเชียลต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันอย่างดุเดือด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ